ทีนี้พออยากพาทุกคนค่ะไปดูติดตามกันต่อที่เรื่องของทรัมป์ค่ะที่เมื่อคืนนี้เนี่ยได้ออกมา พูดถึงการระงับวีซ่าค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแม้ว่าจะชัดเจนแล้วนะคะว่าในกลุ่ม เจ็ดสิบห้า ประเทศ ซึ่งรวมไทยอยู่ด้วยจะเป็นการระงับวีซ่า Immigrant Visa ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทรัมป์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าผู้ยื่นขอวีซ่าถูกประเมินว่ามีแนวโน้มจะกลายเป็นภาระต่อระบบสวัสดิการของรัฐค่ะ ล่าสุดค่ะบลูมเบิร์กก็ได้รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐจะระงับการออกวีซ่าย้ายถิ่นฐานให้กับประชาชน เจ็ดสิบห้า ประเทศ อาทิบราซิล โซมาเลีย อิหร่าน แล้วก็ไทย แล้วก็พุ่งเป้าพิเศษนะคะไปที่ชาวต่างชาติที่อาจจะขอความช่วยเหลือจากรัฐ ขณะที่ใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐค่ะ โดยแหล่งข่าววงในรายหนึ่งเผยกับบลูมเบิร์กนะคะ แต่ว่าไม่ขอเปิดเผยตัว
อืมครับ
ตัวตนเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้มี การประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ ความเคลื่อนไหวนี้ใช้กับคนที่ต้องการไปทำงานแล้วก็อยู่ในสหรัฐเป็นการถาวร หรือว่า Immigrant Visa ไม่ใช่นักท่องเที่ยว หรือว่าคนทำงานชั่วคราวค่ะ ทั้งนี้เนี่ยในช่วงปีที่ผ่านมารัฐบาลสหรัฐได้บังคับใช้กฎเกณฑ์การตรวจสอบชาวต่างชาติ และผู้ที่ต้องอพยพพำนักอาศัยในประเทศอย่างเข้มงวดมากขึ้นโดยเพิ่มข้อจำกัดใหม่ๆเข้าไปในระบบการตรวจสอบวีซ่า ซึ่งได้รับการยกเว้นยกย่องค่ะว่าเป็นระบบที่เข้มงวดที่สุดในโลก หนึ่งมาโดยตลอดค่ะ การระงับวีซ่าซึ่งจะเริ่มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ ซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบต่อการย้ายถิ่นฐานตามความสัมพันธ์ในครอบครัวมากที่สุด โดยจะส่งผลกระทบต่อคู่สมรส บุตร ญาติสนิทอื่นๆของพลเมืองสหรัฐเป็นหลัก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนเหล่านี้จะมีสิทธิ์ได้รับสถานะผู้พำนักถาวรหรือว่า green green card ค่ะ ทีนี้มาดูด้านของคุณสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ได้มีการแถลงข่าวเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะเรื่องสหรัฐระงับวีซ่าชาวไทย
อืมครับ
โดยเผยว่าได้เรียกเอลิซาเบธเจโคนิก ซึ่งเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาแล้วก็อุปทูตสหรัฐอเมริกาประจำไทย มาพบค่ะเพื่อหารือเรื่องความกระจ่าง เกี่ยวกับการประกาศของสหรัฐที่ระงับวีซ่าพำนักถาวรแก่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า ประเทศซึ่งรวมไทยด้วยเนี่ยสรุปแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ คืออุปทูตสหรัฐก็ชี้แจงนะคะว่ายังไม่มีข้อมูลรายละเอียดทั้งหมด แต่จะพยายามค่ะหาข้อมูลเพิ่มเติมจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ย้ำนะคะว่าประกาศล่าสุดนั้นเนี่ยพิจารณาระงับการออกวีซ่าสำหรับการพำนักถาวรเท่านั้น หรือระงับวีซ่าแก่กลุ่มคนที่ต้องการได้สัญชาติอเมริกันสำหรับนักเดินทาง นักธุรกิจ หรือว่านักศึกษาจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อืมครับ
ดังนั้นค่ะคนที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็สบายใจได้เลย ส่วนสีหศักดิ์ค่ะก็มองว่าการเหมารวม เจ็ดสิบห้า ประเทศต้องถูกระงับการพิจารณาวีซ่าดังกล่าวเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็คิดว่าน่าจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าหากพิจารณาเป็นรายประเทศไป และเมื่อดูจากจำนวนคนไทยในสหรัฐเนี่ยมีสัดส่วนอยู่อย่างผิดกฎหมายไม่มาก ถ้าเกิดว่าบางประเทศเราไปเทียบดูในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยอาจจะเยอะกว่าไทยซะด้วยซ้ำค่ะ จึงได้ตั้งคำถามไปยังทางการสหรัฐเพื่อขอ ความกระจ่างค่ะว่าเหตุใดจึงประกาศระงับวีซ่าดังกล่าวแบบเหมารวมทั้งๆที่มีบางประเทศเนี่ยเข้าข่ายมากกว่าไทยซะอีกค่ะพี่ไอซ์แล้วก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าบริษัทไทยเนี่ยก็ไปลงทุนในไทยไทยก็ไปลงทุนในสหรัฐเป็นจำนวนมากก็ช่วยสร้างงานให้คนในท้องถิ่นนับหมื่นตำแหน่งเลยขณะที่ข้อตกลงการค้าก็มีการกำหนดแล้วว่าไทยจะไปลงทุนแล้วก็ซื้อสินค้าจากสหรัฐมากขึ้นแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยสวนทางกับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับสหรัฐหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ได้ฝากให้หน่วยงานสหรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินไปในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะทีนี้คนที่จะไปท่องเที่ยวในสหรัฐในปีนี้เนี่ยก็สบายใจได้แล้วนะคะเพราะว่าพลอยก็เป็นหนึ่งในคอบอลที่ปีนี้เนี่ยจะมีการจัดชิงแชมป์ฟุตบอลโลกที่รัฐเท็กซัสค่ะ
ครับ ใช่ฮะอ่ะเบาใจได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่วันนี้เองผมมีโอกาสคุยกับนักวิชาการเหมือนกันนะครับเองก็มองว่าแม้ว่าตอนนี้เองเนี่ยจะเป็นการระงับตัว
ค่ะ
immigrant นะตัววีซ่าถาวรเท่านั้นนะครับแต่ก็เชื่อว่าทางการสหรัฐเองเนี่ยปีนี้อาจจะคุมเข้มมากขึ้นในการขอตัววีซ่าชั่วคราวอย่างวีซ่าท่องเที่ยวหรือว่าวีซ่าที่จะไปศึกษาต่อด้วยครับยังไงก็ตามก็อาจจะต้องเตรียมตัวเอกสารต่างๆเนี่ยให้ครบถ้วนกันด้วย
ค่ะ อืม อืม